กองขันลือสาว่าเส้น
สวัสดีครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ หลังจากเต้ยลาสอดแจ้งมาแล้ว ไปอาบน้ำแต่งตัวก็มาเตรียมแห่กฐินต่อครับพี่น้องครับ ตอนนี้รอรถแห่ประมาณ8 โมง เราจะเคลื่อนขบวนนะครับ ตอนนี้แม่หน่อยได้จัดเตรียมอาหารให้พี่น้อง FC เขานะครับ ได้กินข้าวกินน้ำกันก่อน แล้วเขาก็ยีแห่นะครับ
เทวดากะพำพร้อมเพิ่นสาธุโมทนา
ของกองกฐินพี่น้องครับ สวัสดีพี่ป๋อง พ่อป๋องครับ
ครับ
แม่หน่อยนอนไป
ทีมงานแจ้งคาตา
ยังท่าน
ไม่น้อยยังเสียอยู่เลย
มื้อนี้บ่มีคนได้นอนจักคนเลยมื้อนี้ ของแท้
กฐินเราเฮ็ดไว้
ครับ
เป็นดอกดอกแล้วเฮ็ดไว้
สุดยอดเลยบรรยากาศ เต็มไปด้วยความชื่นมื่น อิ่มบุญ อิ่มอก อิ่มใจ แล้วก็เรียนเชิญพี่น้องครับ 30 ตุลา 30 ตุลา 68 นะครับ เฮามีนัดกันที่เก่าเวลาเดิม
เวลาเดิม
ครับ 30 ตุลา
พระเอกหมอลำ
2 มีนา ซอยขายบัตรในเด้อ 2 มีนาน่ะ งานบุญบ้านข่อย
โอ้ ได้ตัว
บ้านละ 100
ครับผม
ประเทศอันบัตรแข็งอยู่
โอเคครับ
สมทบทุน
เอ้า ผู้ใดเนี่ย พระเอกนางเอกปะเนี่ย
โอ้ เต็มกองอัญญาไป
มาด สวัสดีครับเตง สวัสดีครับเตง สวัสดีครับ มาด ได้อะไรกันกิน
ได้อะไรกินครับ
โอ้ตี <laughs> ตลกกว่าสาวน้อยปะ
ได้หลายอย่างค่ะ
มีลาบหมาน้อยนะครับ
เออ
ลาบหมู
ลาบหมาน้อย
ลาบหมู ลาบหมู แล้วก็ส้มตำฝีมือ
<laughs> ยังอีกแล้วมันเนี่ย
พระเอกวัดเขาจะเปลี่ยนบูธ
บ่ลง บ่ลงแล้ว
พี่น้อง อันนี้คือเบิ่งเคล็ดลับคนงามมันกินกันนะครับ มันกินจังซี่เลยเนี่ย
เปลี่ยนกันบ่
บอส ตะกี้สูตรเป็นกันอะไรวะ
อ๋อ ตอนพุงไอ้ว่าขาย
พี่นานั่น
มาซ้อมเบิ่งมันกินยังค่อยงามซะดอก
กินตำบักหุ่งจ้า
สูเป็นพระเอกเหรอ
ที่สุดสายยายเป็นพระเอก ที่วัดเป็น
แม่นผู้นี้บ่
เจ้าหน้ามา
ฟงดงดงอยู่หน้าหั้น
นี่ละ
ผู้นี้บ่
จ้า บ่
นี่เลย
เออ เบิดโต
มาโต
เอาบ่คืนแล้วพาไปปัวเนี่ยเด้อ เป็น
คอนเสิร์ตเพิ่นว่าเพิ่นกินมันหลงพอเกินเสร็จปุ๊บ สวัสดีค่ะ สุสายใย อีแก้วหน้ามามาแล้วค่ะ เพิ่นจะเป็นคนว่า
เขามักท่าไม่ตายเห็นไหม ท่ามองหลอดขาหน้าเวทีเห็นไหม
ไม่รู้แหละ เขาไม่ได้ยินนะ ให้ก็ไม่รู้ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะ
เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ปล่อยอย่างไปเฮ็ด
เขาพร้อมแล้วจ้ะ
แต่เรื่องนี้สนุกนะ คนหน้าเวทีม่วนเด้อ
ใช่
อีหลี
สนุก สนุก เอาก็ยังว่าข่อยมากัน 3 ปีนี่แล้วเนาะ ข่อยบ่ได้เบิ่งลำเลียงเป็นเลียงเป็นตัวเป็นตา ข่อยไปเห็นซ้อมแม่นบ่ ซ้อมแก้วหน้าม้าแม่นบ่ ข่อยก็ยังพูดว่าสู่สายใย
อีหลี
ที่หนึ่งเลย เลิศเลย
ซ้อมสำหรับแต่เล่นจริงเนี่ยเลิศกว่านั้นอีก
แม่น ก็เลยได้เบิ่งไง
สุสายใยเลิศจริง
ออกงานไป
จะได้เบิ่งสอดแจ้งมื้อนี้ได้นี่
ตอนซ้อมก็เป็นบ้า
หลายสอดแล้ว
ไปเป็นบ้าหลายกว่าเก่า
อันนี้เป็นแสดงเป็นพระ พระฤาษี
พอนนท์บ่ได้เบิ่งสอดแจ้งพอนนท์หลับ หลับอยู่เปรตสอดแจ้ง
มีแต่แม่บีที่เบิ่ง
ไม่บีเบิ่ง
ไปเบิ่งฤาษีทุกมื้อต้องได้แล่นขึ้นไป
นี่อีกเดี๋ยวไปเอา
เอมมี่เธอถ่ายพี่เหรอ ได้ดูท่าพี่กิน ถ่ายใกล้มากเลยอะ
ไม่หนูไปปรับ
เอาเป็นอย่างน้อยทั้งคุณน่ะ มิง
มาหนักกระหลบไทย เอาดีๆ เอาดีๆ บาสชิว โอ๊ย โอ๊ย ดื่มน้ำอัดลม ชิว ชิวมาก ดื่มน้ำอัดลม
เออน่ะลูก ให้พ่อได้คอนเทนต์เนี้ย เออน่ะ ตามรถ
มีอีวัดขึ้นลบบันไลแท้ อีวัดขึ้นอีกผู้หนึ่งอ่ะ
ไอ้บัด ไอ้บัด มาสองคน ไอ้บัด ไอ้บัด
เนี่ย ท่านน่ะก็เฮงแหละ จักเอี่ยวทั้งใดก่อนข่อย เลี้ยงสวกหน้าสวกหลัง เอ้ย ม่วนซื่นเลยครับพี่น้องครับ เป็นแต่ได้บุญหลายอยู่ เจ้าภาพนะครับ ส่งไปฮอดเอฟซีแฟนคลับพุ้นละ ให้อยู่ดีมีแฮงนะครับ ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
โอ้ย อีลบขึ้นเร็วหาย บ่ตื่นเต้นเลย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับ โอ้ ได้กินทั้งลาบทั้งก้อยทั้งข้าวต้ม ครับผม ม่วนเนาะปีนี้สุดยอดเลยครับ คึกคื้น ปีหน้า 30 ตุลานะครับ จดใส่บันทึกความทรงจำไว้ 30 ตุลา
เหมือนเดิม ปีหน้าเหมือนเดิม
ครับผม กฐินคือเก่าเฮาพี่น้องครับ
ปีหน้าอาจจะเยอะกว่าปีนี้ก็ได้นะรถตู้อาจจะ
ครับ
10 คันก็ได้นะ
ครับ
ได้
เพราะว่าเขารู้จักล่วงหน้าแล้วก็มีการวางแผนดีๆ นะครับ เดี๋ยวเจอกันปีหน้าอีก เอ้า มันเป็นซองออกแซงแงกสิ
ฮะ มันยังไม่ได้นอนอยู่
<laughs> มันเป็นงึกๆ งักๆ ติ โอ้ อันนี้ก็ต้มเส้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ โอ้ย ม่วนขนาดนะครับ แม่สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ บ่ได้มานำครับ แม่นหยังอีกล่ะทั้งเนี่ย
พ่อว่าต้องดึงเชือกไหนมันไปเลยพ่อ โอ้ย ไปทางหลังแม่ปูนแม่ โอ้ย ปูนแม่ทางหลังปูนแม่
โอ้ มาอีกแล้วพุ่นน่ะคณะหนึ่ง ฝากพี่น้องเขายังมีกลุ่มปิดอยู่นะครับ มื้อนี้รายวัน 119 บาทเด้อพี่น้องครับ สคริปต์ใบอุ๋งอิ๋งอย่างม่วนเลย
โอ้ย ไม่น่าตื่นเต้นเลยอ่ะ
มันขนาด
ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
อะไรครับ แมนครับ
ไม่ตื่นเต้นเหมือนความ
ครับ
ปันเลย
ผู้จังข่อยมากกันบ้านพี่สิงห์นี่แหละ
<laughs>
มันก็ตื่นอย่างคือปลาหมี่กับปันปันเก่าเลย
ปันอยู่ใจมือ
อย่าฝ่าบอมันตื่นเต้นบอบอมันต้องแรงภูมิกัน มันจะคือวายปะเนี่ย
อุ้ย อย่าว่าเถาะ ขาดอาบน้ำแห้ง น้ำของอาบน้ำบ่ได้เลย คุยแห้ง
โอ้ ตอนนี้มีแล้ว น้ำเขาไหลแล้ว โอ้ย ก็ไหลๆ ขอฟัง
น้ำได้สิลงนี่รออยู่ด้วยนี่
เออ ท่านใดนั้น ท่านใดนั้น พระฤาษีก็เลยความเรือไปปิ่นทอง
<laughs>
เอาขึ้นอีก เอาขึ้นอีก เอาเทน้ำใส่เรือแน่ โอ้ เทน้ำออกเรือแน่ เออ
ที่มันหาเรือมาถึงนอนหน่อยๆ เบา
ๆ จะเป็นหาคอนเทนต์ไหนพระเจ้าไทยทางนอก เออ
หลังจากนั้นใช่ปะเนี่ย
หลังจากนั้น
ปลาซักแล้ว
ปลาตายแล้ว ปลาคาบตายแล้วบ่อนี่
สองคนนี่ลงน้ำปลาเดือดกระโดดลงหรอก
บ่แม่น ผู้ประสบภัยบ่สัว พวกกูเป็นผู้ประสบภัยเด้
เอา สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม